ดูดีๆจะเห็นไหม หน่อกล้าครับ อีก 3 วันจะเข้าพรรษาครับ หน่อกล้าก็ดูดีๆครับ อีก 3 วันจะเข้าพรรษา เราหว่านกล้าไว้ 3 วันแล้ว 3 วันแล้ว ลักษณะแปลงกล้าเราก็ต้องให้มันสะเด็ดน้ำครับ คือไขน้ำออกได้แห้งสนิท การทำแปลงกล้านี่ก็ เราไม่ทำบิ้งที่แช่น้ำท่วมขัง เพราะว่าเราจะต้องไขน้ำออก ให้แห้งสนิท ถ้าอยู่แปลงต่ำสุดน้ำก็จะท่วมขัง ฝนตกทีไรก็จะขัง ถ้าเราอยู่ข้างบนหน่อยนึงก็เป่งน้ำไขออกได้ วิดออก สูบออกได้นิดหน่อย ไม่เปลืองแรงครับ ดูนกพิราบนะ อู้ นั่น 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 เอ้ย ดูมัน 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 ใครหว่านช้า กินหมดแล้วครับ แต่เราทำแปลงกล้านี่ก็จะสูบน้ำใส่แล้วก็ปั่นโรตารี่ในขณะที่มีน้ำจงเลงจงเลง ก็จะเป็นโคลนเลนครับ มีน้ำ 5 เซนครับ แล้วก็หว่านเมล็ดกล้าลงไปที่เราเพาะไว้ออก หน่อแล้วครับ ออกหน่อแช่2 คืน แช่น้ำ2 คืน พักหน่อ2 คืน2 คืนหรือ3 คืนก็ได้ครับ แล้วก็มาหว่านลงที่น้ำที่เราปั่น ค่ำมาแล้วก็ไขออก ไขน้ำออกก็ ข้าวเมล็ดข้าวก็จะอยู่ในโคลนนกไม่เห็นนะครับ นกหาไม่เห็น จมโคลนแล้ว นก ไม่กินครับมันจมโคลน ก็จะรอดครับ รอดนก ทำให้เหลือเป็นกล้าอย่างนี้ เสียงคนยิงไล่นก ยิงประทัด รอยเท้านกมาวนกินนี่นวลไปหมดนะครับ ย่ำนวลไปหมด แต่เมล็ดข้าวซ่อนแล้วในดินซ่อนแล้ว ซ่อนแล้วงอกได้ ตรงนี้ไม่มีน้ำท่วมถึงเราก็เอาวิทน้ำใส่นะครับ วิทน้ำเพื่อซ่อนเมล็ดข้าวไว้ ก็จะงอกได้ครับก็จะรอดนะ นี่3 วันครับเมล็ดข้าว3 วัน จะเริ่มงอก เพียงน้ำแห้งแล้วยังมีน้ำอีก มันเป็นทะเลคือเก่าอยู่ มันไหลมาแต่ไสเลย โอ้ เพียงแห้งแล้ว